ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tpoom ด้วยนะครับ และในวันนี้เนี่ยนะครับเรามีคอนเทนต์ที่ชื่อว่าเราควรซื้อ iPhone สิบสาม ดีไหมในมุมมองของคนที่ใช้ iPhone สิบสอง Pro อยู่นะครับ ซึ่งคลิปในวันนี้เนี่ยครับทาง Focus นะครับก็ได้ส่งกล่องปริศนามานะครับ ก่อนที่เราจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังเนี่ยผมขอแกะกล่องปริศนานี้สักครู่หนึ่งนะครับ เปิดกล่องมาเราก็จะเจอกับอันนี้ก็จะเป็นเคสสำหรับ iPhone สิบสาม นะครับก็จะเป็นยี่ห้อโคบูนั่นเองนะครับมีสำหรับ iPhone สิบสาม ทุกรุ่นแล้ว ชิ้นต่อมาเนี่ยนะครับตัวอะแดปเตอร์ชาร์จแน่นอนนะครับว่า iPhone เนี่ยเขาไม่แถมตัวอะแดปเตอร์ชาร์จมาแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น Y Intel Wall Charge นั่นเองนะครับ เป็น สองจุดสี่ แอมป์ด้วย ราคาเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยคือราคา สามร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับ อันนี้เป็นฟิล์มกันกระแทกของ Focus นะครับสำหรับ iPhone สิบสาม ก็จากที่ผมดู product ตัว iPhone สิบสาม Pro แล้วเนี่ยนะครับ ในมุมมองของผมเนี่ย คือ body มันคล้ายๆเดิมเลยอะนะ เพียงแต่ว่ามันจะมีส่วนเล็กๆน้อยๆอะครับ อย่างเช่นความหนาเนี่ยมันก็แทบไม่ได้แตกต่างกันนะครับ เพราะว่าตัว iPhone สิบสอง Pro เนี่ยมันหนาอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ มิล แต่ว่าตัว สิบสาม Pro เนี่ยหนากว่านิดเดียวเองแทบไม่รู้สึกหรอกครับ จะหนาอยู่ที่ เจ็ดจุดหกห้า มันนิดเดียวมากๆเลย แล้วก็ในเรื่องของสีประจำรุ่นเนี่ยตอน iPhone สิบสอง เนี่ยก็คือตัวที่ผมซื้อมาใช้ใช่ไหมก็คือ Pacific Blue แต่ว่า สิบสาม Pro เนี่ยจะเป็นสี Sierra Blue ครับ ในความคิดเห็นของผมเนี่ยคือมันเป็นสีที่มันสว่างขึ้นนะนะมีความรู้สึกเหมือนแบบว่าอิตาเลียนโซดาอะไรพวกนี้ก็เป็นสีประจำรุ่นของ iPhone สิบสาม นะครับ ถ้าใครใช้ iPhone สิบสาม เนี่ยอยากให้ทุกคนได้รู้ว่าเฮ้ยฉันใช้ iPhone สิบสาม Pro อยู่นะ ก็ต้องเป็นสี Sierra Blue ครับ ในส่วนของน้ำหนักเนี่ยนะครับตัว iPhone สิบสาม Pro เนี่ยจะหนักกว่า iPhone สิบสอง Pro อยู่ที่ สิบห้า กรัม มันอาจจะไม่ได้รู้สึกเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าถือไปนานๆเนี่ยก็รู้สึกแอบล้าเหมือนกันนะ หน้าจอเนี่ยนะครับคือเป็น หกจุดหนึ่ง นิ้วเท่ากันเลยครับ resolution เท่ากัน ดี พี ไอ เท่ากันครับ เพิ่มเติมก็คือตัว สิบสาม Pro เนี่ยจะเป็นจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นั่นเอง ไม่ได้เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับโทรศัพท์ทั่วไปนะครับ แต่สำหรับ iPhone เนี่ยเออมันก็คงแปลกใหม่นะ เพราะมันเป็นตัวแรกของ iPhone เนาะที่จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์อืมแล้วก็ในเรื่องของติ่งเนี่ยนะครับไอ้ติ่งตรงเนี้ยตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ย มันเล็กลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็นิดนึงอะนะ ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ใครที่ซื้อ iPhone สิบสาม Pro มาเนี่ยนะครับ ก็อยากจะแนะนำฟิล์มกันรอยของ Focus นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น Ultimate Glass ซึ่งเขาใช้เทคโนโลยีในการผลิตด้วย Lonic Charge Exchange นะครับ ก็จะทำให้มันมีความแข็งแรงคงทนมากขึ้นเลยจากตัวก่อนนะครับ จริงๆตัว Ultimate Glass เนี่ยก็มีตั้งแต่ iPhone สิบสอง ไปแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่ที่ใช้สำหรับ iPhone สิบสาม นะครับ ก็จะมีเทคโนโลยีที่ทำให้มันคงทนมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีการรับประกัน หนึ่ง ปีไม่มีเงื่อนไขเลยนะว่าคุณจะเอาไปทำแตกยังไงอะครับ ก็คือแตกก็เปลี่ยนก็แค่นั้นเอง ซึ่งราคาของเจ้าตัว Ultimate Glass ของ Focus เนี่ยนะครับ ราคาเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาท แต่คุณได้รับประกัน หนึ่ง ปี คุณสามารถเอาไปเคลมได้เมื่อคุณทำมันแตกอะผมว่ามันคุ้มค่ามากๆกับราคาประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะทน เรามาดูในส่วนของฮาร์ดแวร์ของตัว iPhone สิบสาม Pro กันบ้างนะครับ แน่นอนแหละว่ารุ่นใหม่กว่า มันก็ต้องมีประสิทธิภาพที่ดีกว่านะครับ แต่ครั้งนี้ Apple ได้บอกว่าตัว Apple เอ สิบห้า Bionic ของเขาเนี่ยแรงกว่าค่ายอื่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเขาไม่ได้เทียบกับตัวของค่ายเองนะ ก็พอจะเดาทางได้เลยนะครับว่ามันก็ต่างกับตัว เอ สิบสี่ Bionic ไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้น ก็เลยเอามาขิงให้ตัวเลขมันดูเยอะไปงั้นแหละนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว จี พี ยู เนี่ยของ iPhone สิบสาม Pro เนี่ยเทียบกับรุ่นก่อนเนี่ยก็จะแรงกว่าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือรอบนี้เนี่ย iPhone เนี่ยเขาทำชิปออกมาแตกต่างกันนะในรุ่นธรรมดากับรุ่น Pro คือในเรื่องของ จี พี ยู เนี่ยมันแตกต่างกันนะครับ เรื่องแรมเนี่ยครับหกกิกเท่ากันเลยครับเหมือนเดิมเลยไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับซึ่งเราก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าแรมของ iPhone นะครับมันใช้น้อยกว่าค่ายอื่นอยู่แล้วเออมันก็เป็นเรื่องปกติของเขาอยู่แล้วนะอันนี้ไม่ต้องไปสนใจหรอกว่ามันเออมันจะเพิ่มขึ้นน้อยลงอะไรเงี้ยนะครับก็เออปล่อยเขาไปในส่วนของ storage เนี่ยนะครับก็มีคล้ายๆกันนะครับเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก สองร้อยห้าสิบหกกิก ห้าร้อยสิบสองกิกและตัว iPhone สิบสาม Pro เนี่ยนะครับจะมีตัวหนึ่งเทราไบต์ขึ้นมานะครับเชื่อว่าการที่มีเพิ่มหนึ่งเทราไบต์เนี่ยครับมาเพื่อรับรองไฟล์วิดีโอที่ค่อนข้างจะใหญ่มหาศาลครับเดี๋ยวค่อยไปคุยกันนะในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยครับ iPhone สิบสาม Pro ให้มามากกว่าตัว iPhone สิบสอง Pro อยู่ที่สามร้อยสิบมิลลิแอมป์ครับแต่ว่าเขาบอกว่าสามารถอยู่ได้นานกว่าเดิม หนึ่งจุดห้า ชั่วโมงนะครับก็คือชั่วโมงครึ่งนั่นแหละครับก็ให้เยอะก็โอเคนะครับก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ <laughs> ซึ่งแน่นอนนะครับว่าตัว iPhone สิบสาม Pro เนี่ยก็ไม่ได้ให้ที่ชาร์จมาเหมือนกับตัว iPhone สิบสอง Pro เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครซื้อ iPhone สิบสาม Pro มาแล้วยังไม่มีที่ชาร์จนะครับก็ขอแนะนำเจ้าตัวนี้นะครับเป็นยี่ห้อ Y ตัวนี้เนี่ยก็เป็นชาร์จ สองจุดสี่ แอมป์นะครับซึ่งความปลอดภัยอะไรพวกนี้นะครับมั่นใจได้เลยนะครับเพราะว่าเขามี warranty นะครับสามารถไปติดตามได้ที่ วาย ทู ยู นะครับอ่าก็ไม่กองแกงนะครับคือวัสดุเนี่ยก็เป็นแบบว่า เอ บี เอส ซึ่งก็โอเคนะใครที่สนใจนะครับก็ลองติดต่อเข้าไปที่เพจ วาย ทู ยู นะครับเดี๋ยวจะทิ้งให้เรื่องต่อมาเนี่ยครับที่ผมมองว่าเอออันนี้ดูน่าสนใจขึ้นหน่อยนะมันก็มีความแตกต่างในความไม่แตกต่างนะครับก็คือเรื่องของกล้องนั่นเองนะครับทั้ง สิบสาม Pro และ สิบสอง Pro เนี่ยครับเป็นกล้อง สิบสอง ล้านพิกเซลเหมือนกันเดะเลยครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากแต่ว่าเซนเซอร์ไซส์เนี่ยครับจะใหญ่กว่านะครับ iPhone สิบสาม Pro เนี่ยครับจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ไมครอนเมตรนะครับส่วน iPhone สิบสอง Pro เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ไมครอนเมตรเซนเซอร์ที่ใหญ่กว่าเนี่ยครับก็จะทำให้การรับแสงเนี่ยมันดียิ่งขึ้นนั่นเองตัวเลนส์ wide หรือว่าตัวเลนส์ normal ของเขาอะครับก็ใช้เป็น ยี่สิบหก มิลเหมือนกันเลยครับเพียงแต่ว่า iPhone สิบสาม Pro เนี่ยครับจะใช้ f เป็น หนึ่งจุดห้า ครับ iPhone สิบสอง Pro จะใช้เป็น หนึ่งจุดหก ซึ่งอาจจะมองว่ามันไม่ได้แตกต่างกันแต่ว่าด้วยเซนเซอร์ที่ใหญ่กว่าทำให้ depth มันออกมาดีกว่าแล้วก็เก็บแสงได้ดีกว่านั่นเองครับซึ่ง Apple ก็ได้เคลมไว้นะครับว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันจะดีกว่าเดิมถึง สองจุดสอง เท่าเลยทีเดียวนะครับก็ก้าวกระโดดประมาณนึงอะนะต้องรอดูกันว่าคุณภาพมันจะดีอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะครับในส่วนของเลนส์ Ultra Wide นะครับก็เป็น สิบสาม มิลเหมือนกันเลยครับไม่ได้แตกต่างกันเลยนะแต่ว่าตัว f เนี่ยจากเดิมเนี่ยจะเป็น สองจุดสี่ นะครับแต่ iPhone สิบสาม Pro จะเป็น หนึ่งจุดแปด ซึ่งจะสามารถถ่ายภาพได้ดียิ่งขึ้นมีประสิทธิภาพในแสงน้อยเนี่ยดียิ่งขึ้นถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยก็อันนี้ก็น่าสนใจนะคือมันดีขึ้นค่อนข้างเยอะแล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมมานะครับใน iPhone สิบสาม Pro เนี่ยครับคือมันสามารถถ่ายเลนส์ Ultra Wide ได้ macro ใกล้สุดถึงสองเซนติเมตรเลยนะครับซึ่งผมลองเอา iPhone สิบสอง Pro ลองถ่ายดูผมว่ามันก็ใกล้แล้วนะคือแบบมันก็ค่อนข้างใกล้มากๆแล้วนะอันนี้ใกล้เข้าไปอีกใกล้แบบแทบจะชิดติดวัตถุอยู่แล้วนะครับเอออันนี้ก็น่าสนใจดีนะครับสำหรับสายที่แบบถ่ายไปเรื่อยนะครับก็คืออย่างน้อยมันก็มีพื้นที่ในการ shift focus จากไกลมาหาใกล้มากๆได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวก็ค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับในส่วนของเลนส์ tele เนี่ยนะครับ iPhone สิบสอง Pro เนี่ยเดิมทีมันใช้ ห้าสิบแปด มิล เอฟ สอง ใช่ไหมครับแต่ iPhone 13 Pro เนี่ยเขาจะแคบขึ้นไปอีกครับเพราะว่าเขาซูมได้ไกลกว่านะครับเขาใช้เลนส์เป็นตัว เจ็ดสิบเจ็ด มิล เอฟ สองจุดแปด ในมุมมองของผมเนี่ยนะครับเอ่อพอหักล้างกันระหว่างระยะกับ F แล้วเนี่ยนะครับผมว่า depth น่าจะพอๆกันแต่ว่าในเรื่องของการรับแสงเนี่ยก็ต้องดูนะครับเพราะว่าเซนเซอร์มันก็ใหญ่ขึ้นถูกต้องไหมมันก็อาจจะชดเชยกันนะครับในเรื่องของ noise อะไรพวกนี้ผมก็ว่ามันก็น่าจะใกล้ๆกันอาจจะไม่ได้ห่างกันมากในมุมมองของผมนะเรามาดูในส่วนของเรื่องวิดีโอกันบ้างนะครับผมมองว่า iPhone เนี่ยค่อนข้างที่จะมาเน้นในเรื่องของวิดีโอนะครับเพราะว่าอันเนี้ยมันก็แอบว้าวเหมือนกันแต่ว่าจุดที่ว้าวเนี่ยมันก็เป็นจุดที่เขาตีห่างคู่แข่งมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วครับวิดีโอในรอบนี้เนี่ยก็ถือว่าสุดจริงๆเป็น โฟร์ เค หกสิบ เฟรมเหมือนเดิมเลยครับแต่ว่าเขามีในเรื่องของ Cinematic Mode ที่จะแบบสามารถถ่ายไปก่อนแล้วเดี๋ยวใช้ เอ ไอ ช่วยในการทำในเรื่องของ Automation Shift Focus นะครับเอออันนี้มันน่าสนใจนะเออมันก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับที่รู้สึกว้าวหน่อยๆนะครับตั้งแต่เปิดตัวมาเลยเนี่ยนะครับก็คือเรื่องการถ่าย ProRes ครับคือไฟล์ ProRes เนี่ยเป็น codec ที่อยู่ในกล้องภาพยนตร์หลักแสนหลักล้านทั้งนั้นเลยผมเคยมีโอกาสได้ใช้ไฟล์เนี่ยจาก Arri Alexa Mini ตัวละสองล้านกว่าบาทหนังผมสิบนาทีไม่ถึงด้วยซ้ำถ่ายมาทั้งเรื่องเนี่ยไฟล์ footage ทั้งหมดเนี่ยรวมกันร้อยกว่ากิกผมก็เลยเออสงสัยนะว่า Apple เขาพัฒนาไฟล์ตัวนั้นเนี่ยออกมาให้ไปอยู่ในรูปแบบของโทรศัพท์ได้อย่างไรนะครับเพราะว่าคือขนาดถ่ายเป็นช็อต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 แล้วเนี่ยรวมกันทั้งเรื่องยังร้อยกว่ากิกเลยแน่นอนว่าเออโอเคดีละที่ทำรุ่นหนึ่งเทราไบต์ออกมานะครับใครสายถ่ายวิดีโอแล้วเอาไปใช้ ProRes เนี่ยผมแนะนำคุณไปให้สุดเลยเอาตัวหนึ่งเทราไบต์ซึ่งก็ต้องกล้าพูดนะว่ามันน่าจะเป็นโทรศัพท์ตัวแรกของโลกที่สามารถถ่ายวิดีโอ ProRes ได้เลยทีเดียวนะครับก็แน่นอนแหละก็ไฟล์ ProRes เนี่ยเขาเป็นไฟล์ของ Apple นะครับที่เขาพัฒนามานะก็เลยสงสัยว่าจะมีคู่แข่งไหนที่จะมาแข่งกับเขาเรื่องตรงนี้นะครับเพราะว่าในเมื่อไฟล์ก็เป็นของเขาอะครับอันเนี้ยน่าจะสนุกนะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าคู่แข่งเขาเนี่ยจะมาแข่งในแนวไหนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Dolby Vision สิบ บิตที่ถ่ายได้ใน iPhone สิบสอง Pro ผมมองว่ามันก็เทพแล้วเพราะผมเอามาใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆเลยเรามาดูในส่วนของเรื่องราคากันบ้างนะครับ iPhone สิบสอง Pro เนี่ยผมซื้อมา สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทแต่ว่า iPhone 13 Pro เนี่ยเปิดตัวอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทส่วนหนึ่งเนี่ยที่มันแพงขึ้นเนี่ยก็น่าจะเป็นเพราะว่าชิปมันราคาสูงขึ้นมันน่าจะเป็นปัญหากับโทรศัพท์เกือบทุกแบรนด์อยู่แล้วอันนี้ก็พอเข้าใจได้พอเข้าใจได้แต่ว่าราคาที่เพิ่มขึ้นมาประมาณนี้แต่ว่าความแตกต่างในความรู้สึกของผมมันไม่ได้แตกต่างมากมายขนาดนั้นในมุมมองของคนที่ใช้ iPhone สิบสอง Pro มาก่อนเนี่ยผมก็มองว่าณเวลานี้ผมยังไม่มีความรู้สึกว่าโอ้ผมอยากจะซื้อเลยนะครับนอกจากแบบว่าสมมุติว่าออกมาแล้วแบบเฮ้ยไฟล์วิดีโอมันดีแบบดีก้าวกระโดดเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเออมันก็แอบน่าสนใจสำหรับผมนะแต่ว่าสำหรับ user ทั่วไปเนี่ยผมก็ยังมองว่า Dolby Vision จาก iPhone สิบสอง Pro มันก็ดีอยู่แล้วอะนะคือมันดีใช้งานจริงได้อะแต่ถ้าเกิดในมุมมองของคนที่แบบว่าอาจจะใช้โทรศัพท์อื่นมาก่อนหรือว่าไม่ได้ใช้ iPhone สิบสอง Pro อ่ะอาจจะเป็นรุ่นที่ต่ำลงมาอะไรเงี้ยผมก็ว่ามันก็น่าสนใจนะถ้าเกิดจะเลือกใช้ iPhone 13 Pro เป็นของใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพก็น่าจะก้าวกระโดดกว่า iPhone สิบสอง Pro ถ้าเราใช้ตัวนี้อยู่นะครับก็หลักๆก็จะประมาณเท่านี้นะครับลองตัดสินใจกันดูนะครับว่าซื้อไม่ซื้อแต่สำหรับผมผมไม่ซื้อครับผมและในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง Focus ด้วยนะครับที่ส่งกล่องปริศนานะครับใครที่สนใจจะซื้อฟีล์มกันรอยนะครับก็ฝาก Focus Ultimate Glass ไว้อยู่ในดวงใจด้วยมี support สำหรับ iPhone สิบสาม ทุกรุ่นแล้วนะครับและในวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ